สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็ได้ทำโปรเจกต์นะครับมาอีกตัวหนึ่งนะครับ ชื่อว่าเป็นโปรเจกต์เปิดไพ่นะครับ ตัวโปรเจกต์นี้นะครับผมก็ได้ทำทดสอบทำเล่นๆนะฮะทำไว้ ทดสอบนะครับแล้วก็ไว้แจก กันนะครับ ไว้ลุ้นรางวัลนะครับ ในตัวของนะครับโปรเจกต์นะครับก็จะมีลิงก์นะครับ มีลิงก์ของโปรเจกต์นะครับที่ ผม ส่งเข้าไปให้นะครับในกลุ่ม หรือว่าเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ใน ใต้ description นี้นะครับเผื่อให้ท่านเอาไว้ลุ้นนะครับ รับโปรเจกต์กันนะครับ ตัวของลิงก์นี้นะครับ เวลาแตะเข้าไปเสร็จปุ๊บนะครับ เราก็จะเจอนะครับปุ๊บแบบนี้นะครับ อพอแตะเข้าไปเสร็จปุ๊บนะครับ มันก็จะเด้งขึ้นมานะครับ เป็นรูปไพ่ นะครับ เป็น เฟกนะฮะทำเป็นเฟกไว้นะครับ พอมีการแตะที่ไพ่นะครับ ระบบนะครับก็จะทำการ สุ่มนะครับตัวรางวัลขึ้นมานะครับ นี่นะครับ รางวัลที่ได้ก็จะเป็นนะครับเลข3นะครับ เป็นรางวัลปลอบใจนะครับ แล้วก็สำหรับนะครับพอมีตัวนี้นะครับ เราก็สามารถแตะเข้าไปที่ลิงก์นะครับ เพื่อรับ โปรเจกต์ของเราได้นะครับ ก็ ลองดูนะครับว่าโปรเจกต์ที่เราได้กันนะครับ มันคือโปรเจกต์อะไรนะครับ ก็ลองทดสอบดูนะครับ นะฮะ ลองทดสอบดูนะครับผม ยังไงก็นะครับขอฝากไว้นะครับ ลองเข้ามาเล่นกันได้เลยนะครับ ครบเครื่องเรื่องไอทีวันนี้สวัสดีครับ